เราวางเป้าหมายจะลดจาก 71 วัน ให้เหลือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 35 วัน นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเราถึงแม้ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรมากนัก แต่เรามีความพร้อม วันที่เกินเกณฑ์ในวันจันทร์สาธารณสุขจังหวัด เจ็บป่วย ไปหาหมอ เงินก็ต้องจ่ายนะฮะงานก็ไม่ได้ทำศักยภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะได้ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว มันหายไปหลายวันถ้าไปหาหมอหรือเจ็บป่วยมาก สิ่งที่พวกเราจำเป็นก็คือ อย่าให้ เกิดไฟเด็ดขาด หรือฝุ่นควันเด็ดขาด ถ้าเราไม่มีตัวชี้วัด เราก็ทำงานไปแกนๆเป็นวันๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพการทำงานเราเป็นอย่างไร แต่ปีนี้เรากำหนดตัวชี้วัดที่ชัดเจน นะครับ ไม่ว่าจะฮอตสปอตลดลงนะครับ ขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ฝากการรณรงค์เรื่องการดับไฟป่านะครับ การเรียนรู้เรื่องฝุ่นควันให้กับพวกเราด้วย
จะมีด้วยกัน7คนนะครับเนาะถ้าดับไฟขนาดใหญ่เขาก็บอกไปเป็น7เป็น7เป็นอย่างที่นักนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพ่อแม่ โอ้โหนักขนาดเดินตัวเปล่าไปไฟห้อยครับผม ส่วนไอ้ตัวนี้คือไอ้หยัง ครับพี่ อันนี้คือ ถังใส่น้ำเนาะครับ ถ้าไฟมันเยอะมันเยอะเขาก็คงสู้ไปได้น้ำเขาคงสู้ไปได้เหมือนกันกัน ทำเป็นแนวง่ายกว่านี่นะครับเนาะอันนี้คือดับไฟขนาดเล็กนะครับ แล้วก็นี่ต่อไปก็คืออย่างลาโคนี่ลาโคก็แยก ไปก้นแคม แยก
แต่ให้ไปทำอย่างอื่นเอาตัวรอด ในบนดอยเนี่ย ไม่มีใครเก่งนะ ด้วยครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เอาเบรกกันเบรกกัน
หยิบเครื่องมือแล้วมาเข้าแถวข้างหน้านะครับ
อันนี้ขอไปเลยขอไปตบอันต้นเลยนะจ๊ะ
มือ ไปนะครับ ถือ
ซ้ายขวาเนี่ยชุดนี้
แบ่งกันมาครับ พี่น้องมาก็แบ่งกึ่งเนาะ เส้นแดงสลับเลย
เส้นแดงก็สลับกันไป
สลับกับพี่น้องเสื้อเหลืองเรา ระวังด้ามนะครับด้ามมันแหลมเนาะ
ห้ามเตือนระเบิด
ถ้าตามใจเอาผมงานผมก็บอกครับ
แบกทางน้ำมาเลี้ยงเดี๋ยวให้
เราจะ สาธิตตรงนี้ครับ ตรงก่อนเข้าไป นี่ครับ เอาจะนับอะไรครับอ๋อน้องบองครับ คือตามสูตรมาครับถังน้ำหนึ่งใบจึงไม่ตกสองอันขนาบข้างซ้ายขวานะครับลงของน้องคนหนึ่งแล้วก็เครื่องเป่ามาเอ้าเครื่องเป่าอยู่ไหนเอ้า เป่าเป่าให้สนิทหวนมาข้ามแนวมามันก็จะ ปะทุขึ้นเองครับ หมูเฮานะครับกับที่ภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับเดี๋ยวครับเชิญครับ
เนี่ยนี่ต่อนะบึ้ดบันเทิงเลยน้ำล้ำ หลายตีเลย
หลังออกไปตรงวาย สื่อมองออกไปต่อ นี่เราได้ใจสื่อมอง
ในการที่จากที่ใดแล้วเรามาที่นั้นเหรอ